สวัสดีครับ วันนี้สิพาเบื้องน้ำหนองหานครับน้ำแจ้งออกนะครับ ว่าน้ำแจ้งหนองน้ำมา ตอนนี้บรรยากาศนะครับกำลังยกสะดุ้ง อ่า น้ำน้ำท่วมทางน้อยๆนะครับบรรยากาศ โอ้ มองมองนี่มันมันใส่ตรงวะใส่รอบวะเนี่ย
บ่น้ำไหลอยู่
โอ้ มาลาไทยบ้างนั่นน่ะ
โอ้ไอเหลี่ยมตัวนี้
งูเหลี่ยมงูเหลี่ยม
โอ้ตัวใหญ่แล้วนี่
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ อาด ของแก่ได้ไหม
เดี๋ยวแรง
เราเลี้ยงเราเลี้ยง ครับบรรยากาศตรงน้านะครับตรงนี้เนาะ โอ้ยก ยกสะดุ้งว่ามายกสะดุ้งมาหน่อยอันนี้หนองหาน นะครับ
น้ำท่วมหน้า
น้ำท่วมนะครับน้ำไหลทางนะครับเนาะ ไปไหนวะ
ได้อยู่
ไปไหนวะ
ได้อยู่มั้ง ผมยางวะ
ฮะ
ให้ผมยางวะ
ไปไหนเลยอ่ะ โอ้โห ไปไหนอยู่กันเนี่ย ไปไหนอยู่ไปไหนอยู่ ได้ปะครับ ได้ปลาอย่างเงี้ยครับผม โอ้ ขายบ่ครับ ครับครับครับ เออคนขายโยสัตว์นะครับ ปลาหน่อยได้ปลาซิวปลาซิวเนาะ
โอ้ผม
น้ำท่วมค้างครับ
น้ำท่วม
น้ำหนองหานว่ะ โอ้ทางหุ่นกระยกกันได้ไหมสาหุ่นหรือวะ
แม่น
เห็นปะ น้ำท่วมค้างครับ โอ้บรรยากาศดีขนาดเลย เดี๋ยวทุกบ้านเขาบ่มีแบบนี้เนาะ ครับตอนนี้อยู่หนองหาน อยู่บ้าน บ้านบ้านนี่ยังก่อนบ้านพลึก บ้านบ้านพลึก ตำบลแซ่แล่ครับอำเภอหนองหาน นั่นบ่ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะครับ นี่คนยก สะดุ้งบ่มีคนเป่าเขาเขาหลักยกเอาวะ
ลักยกเลย
สะดุ้งใหญ่ โอ้ บรรยากาศดีดีเด้อบักล่ะ
ว่าสะดุ้งหลายๆ
ฮะ
สะดุ้งหลายเนาะ
มา
มีแต่สะดุ้งใหญ่
ตรงนี้อะไรไม่หลาน โอ้ มองหาปลาแล้วเนี่ย โอ้เป็นเป็นตามมาอยู่อยู่ครับมึงเนี่ย แต่ว่าบรรยากาศบ้าน ขณะนี้กำลังจะไปหนองหานนะครับหนองหาน นี่ก็ เป็น หม่องยกยอ อ่า บ้านผมก็เอิ้นสะดุ้งครับยกยอนะครับยกยอกับยกสะดุ้งเดียวกัน ครับ
ไม่เป็นดึงหมึกนี้ตอนนี้ ดึงสะดุ้ง
เบิ่งเป็นยกกัน กำลังสิยกกันบ่ครับเนี่ย
โอ้
ให้ให้ให้ผมเบิ่งน้ำได้บ่ครับ
แม่
อันนี้ครับอันนี้ขั้นตอนการยกนะครับเนาะป๊าด ดึงจังไดครับดึงใหญ่บ่
บ่บ่
ผมจับเบิ่งได้บ่ครับมันมันหนักบ่
อ่า
เอาเอาแนวทวงเถอะ
อ่า
โอ้มันก็ยกง่ายแต่แต่ใหญ่ๆแหม
อ่ามันบ่นะ
เราเฮ็ดจังไดต่อครับบัดนี้
ขาย
ได้บ่ อ๋อ อันนี้น้ำมาได้ไสครับเนี่ย
ตัวใหญ่มัน
น้ำมาตะพูนั่น ข้างบ้านนั่น ต้นน้ำพุ่นละข้างบ้าน
บ่
เกี่ยวพุ่นละ
ปกติได้ปลาหลายบ่ครับ
บ่ได้เห็นบ่ได้ดอก
มันบ่ค่อยมี
อืมมันบ่ค่อยมี
เฮาเฮาเฮาฮอดหนองหานไปฮะ อยู่อยู่พุ่นติ
นั่นน้องหาแท้อยู่พุ่นล่ะ
ฮะ ไปได้เบิดเด้
มาตั้งไสล่ะล่ะ
มันเต้น
มาบ้านพึกนี่ครับ
เด้อ๋อ
ไปไปเบิ่งบรรยากาศเรื่อย
โอ้ยงามเด้อลุงทง
ๆงามอยู่บ่ครับ
งามงาม
เออ ผมผมเคยเบิ่งแต่
ตามอย่างเลย
เคยเบิ่งแต่ในโทรทัศน์ผมบ่เคย
เด้
เป็นของแท้แท้
งามงามแล้ว
ครับ ไปเข้าไปต่อเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะมาเนาะเราไปแน่นอนบ่
<laughs>
ไป
เรียนนอน
บรรยากาศหนองหานครับ โอ้ได้บ่เนาะครับปลา บ่ บ่ ได้บ่ปลา โอ้ ต้องกินตลก บรรยากาศของฟังทางครับ ปลาต่างๆนี่เป็นน้ำเลยครับตอนนี้ ขับรถเลี้ยงทางเนี่ย คือแบบว่า ยากเนาะเวลาเนาะ
อ๋อสะดุ้งหลาย
ได้ ได้บ่ ไปใกล้เติบก็สบาย บอกฝั่งหลังว่าให้กินฝั่งหลังว่าให้กิน
ไทย
ได้ไอ้ใช่ทอดตัวไอ้กสิบันทึกแบบว่า บันทึกไปดิบๆไปลงยูทูบครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังยกเลย โอ้
โอ้แต่เลย
มันยกแล้วมันยกแล้ว ได้เหรอวะ ไม่เป็นลำยังไงเลยแต่
หนองหาน
นี่นี่ทำซุ้มเขาเบิ้งข้อหาคนบอบอกหลาย
หกคน
โอ้หลายตัวเลยหลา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 ย
หกคนเจ็ดคนละ
โอ้หมองยังสี่ขึ้นยกมาได้เนาะผักบุ้งเนาะ ไม่ไผ่เป็นลำนี่เลย มาลาฮอดปะ
บ่
ครับวันนี้บรรยากาศแบบว่าบานๆเลยนะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีแห้งครับ ไปไปต่อครับใกล้ใกล้ฮอดหนองหานเราเห็นหนองหานเรา แต่เขาเอารถใหญ่มาลำบากครับเนาะ
ลำบาก
ครับวันนี้ก็มีไก่นำทางนะครับ
ขี่รถสามล้อด้วยครับ
ที่รถซาเล้งนะบ้านเขาเอิ้นซาเล้ง มีมีไก่นำทางครับน้องอัน อ่า บ้านพึ่งอำเภอ บ้านพึ่งตำบลแซแลอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี มื่อนี้พาชมทุ่งแบบบรรยากาศแบบบ้านๆบ้านเฮาเด้อเด้อ เจ้าหลายครับ มึงลาญาติปะ
บ่
ไอ้ขึ้นเลยเนาะ
แม่น
เขาลาดยางเบิดหรือตัว โอ้นี่บ่หนองหาน
หนองหาน โอ้น้ำไหล
หนองใหญ่เติบตัวนี้เนาะ ขับรถเดียวกันไหนได้ป่ะ รถเดียวกันไหน
ว่านอนอาหารตีครับท่านพะนะ
เพิ่นไปเพิ่นแล้วเฮ็ดอ้ายกันสิว่าโอ้วันพระ วันพระมื้อนี้คือสิอันนั้น ไปจำศีลที่หนองหานครับท่าน ตอนนี้อยู่อยู่หนองหานครับท่านผม ท่านสิเกิดเดลต้าสองห้าสี่เอ่อ ตอนนี้อยู่หนองหานครับตอนนี้ มื้อนี้วันพระครับ ถ้าเราคนเดียวเห็นใส่คนเราขาวโอ้พอออกคือออกวัดเนาะวัดจำศีลเนาะปัจจุบันเนาะไม่ขาเนาะ พอออก
ไปกับใครน้อพะนะ
อยู่ใส่เนาะ
บ่ได้
อันยองอันยอง
สิบเอ็ดคนเหรอ
มีไก่นำทางครับน้องอันนำทางนะครับ น้องหานครับ โอ้ยเลี้ยเครื่องกับมีเลี้ยเครื่อง โอ้เลี้ยเครื่องกับมีเว้ย ยังนะแต่เวลาท้ายเบิ่งบรรยากาศมันก็
โอ้ของแท้ด้วยนะ
ยังนะหน่อยคอยนาง สองฝั่งทางนี่ยกย้อกันอย่างหลายเลยบอกล่ะ ตอนนี้หนองหานครับน้องหนองหาน สกลติ หนองหานอุดรครับตอนนี้อยู่หนองหานอุดรครับ อำเภอหนองหานอุดรเอ้าอยู่สกลก็มีหนองหาน นั่นบ่
โอ้โหคือกัน
หนองหานอุดรครับ อำเภอหนองหาน แล้วก็ ตำบล ตำบลแซ่แร่ครับ ตำบลแซ่แร่ผมมาอันนี้ได้ได้รถซาเล้งมาจากบ้านบ้านพึกนะครับ เสารถซาเล้งขี่นะครับเนาะตอนนี้เนาะ แต่ว่ารถรถใหญ่มาบ่ได้ครับทางมัน ค่อนข้างที่จะมีขี้ตมแน่จักหน่อยนะครับ ก็ได้ได้ซาเล้งจักหน่อยนะครับ บรรยากาศป่าป่าเขาตรงนี้ โอ้ไหนบ่เนาะตัวก็ได้ คนคนก็เห็นอย่างนั้น ในหนองคนไปจังไหนตรงนี้ล่ะ นั่งเลี้ยวไปไว้เนาะ เข้าไปเรีย แถวนี้สิมักยกสะดุ้งกันนะครับ เจ้าสิเห็น รอบๆแล้วส่วนมากสิยกสะดุ้งยกปลาน้อยยกหยังไปนี่ล่ะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำขึ้นก็อาจสิได้แหน่จักหน่อยนะครับ อาจสิมีปลาใหญ่นำก็ได้ อ่า บรรยากาศบรรยากาศ เนาะ หายากครับบรรยากาศ คันคันมีที่มีไร่มีนาแถวนี้ ลงไปเบิ่งบ่ ลงไปเบิ่งได้บ่ เนาะของลาเท้าอยู่นี่แล้วไอ้สิลงไปเบิ่งกันครับ
ครับ
ลงไปเบิ่งได้อยู่เนาะ
ครับ ได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวไอ้ลงไปเบิ่ง ปลากระแยงได้บ่ครับปลากระแยง มากเลยครับปลาซิว จัง อัน อันใหญ่ๆนี่มันเข้าบ่ครับ
เขาก็ห้างไปลงมา
ยกได้ตลอดหรือว่ายกเฉพาะช่วงนี้ครับ
ลูกไปเรื่อยเลย
อันนี้อยู่หนองหานแม่นบ่ครับนี่ นี่ เดี๋ยวหาเบิ่งเพิ่นยกก่อน เพิ่นยกว่าสิได้บ่ อุ้ยลืมดับเครื่อง
บ่ได้
โอ้มันมันได้มันห่างๆบ่ครับบ่ค่อยมี นี่ๆๆๆเพิ่นกำลังยกแล้วบ่ล่ะอ๋อนี่นี่อันนี้คักเดี๋ยวนี้คัก อ๋อ รู้สึกมองคักเด้นี่นี่ เนี่ย พูดล่ะ
สิบางย่องใส่กล้องมันกัน
ป๊าด พูดล่ะ
มาย่องมัน เอาตัวตั้งยับไปพุ่นอีกเด้อ
อืมได้คักอยู่ตัวนี้ แสดงว่ามันมันแล่นท่อนี่เนาะนี่
สิโยมันไว้เขาบ่ลงเลย
นี่โตงาม พูดล่ะเตรียมถังหน่อยไหม เห็นอันนี้เนาะ หายาก อันหลังนั้นได้บ่
มีฮอดปลา ปลากิเด็ด
ปลาจีเดือด ไอ้ปลาจีเดือดอีหลีนั่นน่ะ ปลาเป็นหมู่เลยไหมครับ ปลาจีเดือดมันคือบ่มาเข้ารอบหึ ไปเข้าสะดุ้ง คุณ อันนี้ ยกขึ้นมาหันได้เนาะเนี่ย
โอ้ยเป็นไรเขาทัว สะดุ้งไรเขาทัว
อ๋อมีตัวงาม โอ้ครับครับงามอยู่อ่ะ
เจ้
อืม
งามอยู่บ่
อันนี้โยนเฮาไปพุ่นอีกจะเติมหรือกลับเลย กลับเลยก็ได้เนาะ
เนี่ยตู้เขาแล้วยกเลย
ฮะกลับเลย
ยกเลย
น้องหานบังใด
นี่ล่ะของหาง
อ๋อนี่บ่น้องหาน น้องน้องหานนี่มันมันติดกับสกลพร้อมติ แม่นบ่
นี่ก็ติดนี่
อ๋อ มันเป็นจังหวัดสกลแล้วแม่นบ่
อ่าขี่อยู่จักรยานมาย่านมาหาน้องเด็กขี่เร็วจักหน่อยก็ได้มันสิมีสะพานยางมันสิยางลงไป
ย่างลงไปหนองหานนะ มันงามบ่ครับ งามบ่
มันสิมีปูมีหยังให้ไหว้หยังเด้อ
บ่
เอออยากไหว้บ่ซั่น
เป็นปูจังได
บ่อยากไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ไปเบิ่งก็ได้ ไป มีคนมีคนส้มบ่บ่ล่ะ มีคนเบิ่งเป็นรอยเลยติ ไปไปพาไปไหม <laughs> ทีเดียวกว่านี้ว่าซั่น ได้รับทาง โอ้หนองหานเนาะ พวกที่วาง ห้าร้อย แล้วไปไปก็ได้ ว่าได้รอบ น้ำ ไม่ได้ โอ้ คนใส่รอบอีหลีรอบ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าอันนั้นภูสามโพคำ สาม เขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับ แต่เขาเขาเขาลงไปบ้างหันบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดิส่วนมากจะเป็นเรือ ส่วนมากจะเป็นเรือเครื่อง เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้สิลองไปเบิ่งว่ามันสิมีปิงบ่ล่ะ
ตีลังกาลงเลยพี่แบงค์
ฮะ
ตีตีลังกาลงนี่
ว้ายขึ้นขึ้นมานี่มีตะ อีกระปิงนั่นจับนอนบ่ พระอีโต วันนี้พระเกษียณน้ำมันหนวดงามเถอะ อืม รถมันแรงครับ นี่ เข้าเครื่องของแท้ครับ โอ้บรรยากาศ ใช้ประมาณถ่ายถ่าย
ถ่ายรูป
หมอถ่ายวิดีโอเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่หนองหานนะครับ รอยต่อ มันบ่ฮึเข้ากับบ่หูจัก
อำอันนี้อำเภอกุมภวาปี
อันนี้อำเภอกุมภวาปีบ่
แม่นแต่ว่าชื่อชื่อหนองนี่ชื่อว่าหนองหาน
บ่
แม่น
น้องหนองหานนี่แท้ๆนี่อยู่สกลติ ไม่อยู่อุดรคือกัน
หนองหานแท้แท้อยู่สกลพู้นแหล้ว แต่ว่าอยู่นี่ก็แท้คือกัน
อ๋อ
แต่ว่าสกลเขาไปขึ้นก่อนไง แต่ว่าของแท้ก็อยู่นี่ล่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นอำเภอกุมภาวะ
แม่น แม่นอำเภอกุมภาวา
อ๋อจังหวัดอุดร อันนี้คือเขตจังหวัดอุดรอยู่เนาะ
แม่นอุดรครับ
กว้างคักกันบ่เนี่ย
โอ้ยกว้างละสุดหูลูกตาแล้วอ้าย
พูดเลยพูดเลยเลย
แม่นหม้องหั้นเป็นเกาะเดะ
ฮะ
มันสิมีบ้านหมู่บ้านหนึ่งเป็นเป็นเกาะ
เป็นเกาะอีกอยู่
แม่น
แต่ว่ามันกว้างไปอีก
คันมาต้องมาช่วงเดือนธันวาอยากเที่ยว
แม่งมันมัน
บัวมันสิงาม บัวพู้นเบิ่งลุ่มลุ่มพู้นบัวสีแดงเลย
น้ำน้ำมันนี่ก็เป็นบัวไปดูป่ะ
อยู่นี่มันบ่มีดอกแต่ว่าไปอีกพู้นน่ะ
กว้างคักจน
ไปเห็นบ่พู้นพู้นพู้นหม้องเรือนคนทาง
ถ้ามันถ้ามันขี่รถเป็นร้อยโลอ้อมเลย
มันพู้นแล้วบ่ฮอดดอกร้อยประมาณแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบโล
อ๋อ
ไกลอยู่เดะอ้อมคักอยู่
อ้อมคันอ้อมนี่ไกลครับ
ครับ
เจ้าเจ้า ซ้ำซ้ำอำเภอหนึ่งมั้งเนาะ น้องไงครับพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้มันจะร้อนแน่นี่ตะผักที่โต
อือ
นี่
ต้องอ้ายต้องมายามค่ำอยากงาม
เป็นมีประกาศหลายเนาะ
อ๋อมีครับอ้าย ปลากัดมีอยู่
นี่
แม่นเขาก็มากอบเอาอยู่เดะ
ประกาศ
ห่ามันคนกอบเฮ็ดเป็น
บ่
แม่นครับ
ครับ ปลา เห็นคนมากหนานี่เห็นแต่คนยกยกกระโดง
ปลากัดทุ่งมันตีเร็วแต่ว่ามันยามแพ้มันแพ้ไอ้นั่นมันตีเร็วยามมันกัดกัดดีอยู่
ฮะ
แต่ว่ายามมันแพ้มันคือไปเลย
นี่นะ บ่
แม่นบ่มีเชิงบอก ปลากัดทุ่ง มันบ่ค่อยเหนียวปานใด กัดเก่งอยู่
บ่ บ่มีผู้ใดมาตีเหยื่อเหยื่อปลอมบ่คือเพิ่นบ่เพิ่นหา
อืม เพิ่นบ่ห้ามนี่ตีได้แต่ว่าทางบ้านบ่ค่อยมี
บ่มีคนเล่นติ เบิ่งเบิ่งทรงปลาสิสวบหลายปลาสิกัดหลาย
แม่นอยู่อ้าย อยู่นี่เพิ่นบ่มีเพิ่นก็มีหาปลาจั่งซี้ล่ะ บ่มีดอกมีเรือ
อ๋อ นี่แหล้ว
ตึกเบ็ด สิมาเล่นซื่อซื่อบ่มี
ปลาปลาปลาอยู่นี่สิกัดดีอยู่ เพราะว่า ถ้าเด็ดเมียปลอมนี่โอ้ยคักปานหยังนี่ปลาคอนะปลาคอหลายเด้นี่ ปลาคอปลาโดนะ
แม่น
เออ เล่นเมียปลอมเนี่ยค่อยๆดึงน้ำปลาอีโตะจังจังสั่นก็ตี น้ำเลิกบ่ฮึ บ่เลิกติ
บ่ลึกบ่ลึกปานใดอ้าย
บ่เลิกปานใดติ
ครับ ควายก็ย่างไปฮอดพู้นแหล้วฮอดดอนพู้นเดะมันย่าง
บ่
แต่มีหม้องมุดก็มุดอยู่ มันสิเลิกช่วงนี้เพราะว่าเขาก่นนี่ช่วงทางหน้านี่ก่นแมคโครอ้อม
อืม
แต่ว่าไปพู้นมันบ่ลึก
โอ้ฮ้อนเฮาครับกลับแล้วเฮานอนแบบเนาะ บ่ายโมงพอดี อ๋อบัวบัวนี่คือบัวแดงเด็ด ว่ามันบัวปักเด็ด บรรยากาศ
ครับพี่ ยามค่ำคนหลาย
น้ำคำคนมาเด่นติ
ว้ายว้ายกินเหล้ากินเบียร์ย่างบอกย่างหมูเต็มอยู่
ฮะ
กินบอกกินเบียร์กันก็บอก
บ่
เอออย่างหมูมาย่างกินเบิ่งพระอาทิตย์ตก
คือสีงามเนาะ
โอ้ยงาม
อ๋อ แค่สำนีกับบ่ไหว ฮ้อนฮ้อนหลาย เนี่ย โอเคเฮาก็สิกลับแล้วบัด อำลาพี่น้องก่อน เราสิเดินทางกลับแล้วครับ วันนี้มาไกลแล้วก็ เดินทางกลับบ้านอีกประมาณสองร้อยกิโล ฮ้อนครับ อันว่าออกบ้านตั้งแต่เที่ยงคืนมันเท่าเดี๋ยวนี้ประมาณ ว่าเป็นท่าเรือ ทะเลบัวแดง ดอนคง ไปเฮากลับบัดนี้โอเคครับ